ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีปัญญาจากสุ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระสิริข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระสิขีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระทัยเอ็นดูต่อสัตว์ทั้งปวง ข้าพเจ้าขอน้อมน้อมแด่พระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีกิเลสอันชำระแล้วผู้ทรงมีตบะธรรมข้าพเจ้าขอน้อมน้อมแด่พระกากุสันทสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงย่ำยีเสียได้ซึ่งมารและเหล่าเสนาทั้งหลายข้าพเจ้าขอน้อมน้อมแด่พระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงลอยบาปเสียได้ผู้ทรงอยู่จบพรหมจรรย์แล้วข้าพเจ้าขอน้อมน้อมแด่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวงข้าพเจ้าขอน้อมน้อมแด่พระอังคีรสสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นโอรสแห่งสักยราชผู้ทรงไว้ซึ่งพระสิริซึ่งได้ทรงแสดงธรรมนี้ไว้อันเป็นเครื่องบรรเทาเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวงอันหนึ่งแม้ชนเหล่าใดในโลกเห็นแจ้งธรรมตามความเป็นจริงดับกิเลสได้แล้วชนเหล่านั้นไม่มีความส่อเสียดเป็นผู้ใหญ่ในคุณธรรมปราศจากความกั้นครามแล้วพากันนอบน้อมอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้ทรงเป็นโคตมะโค ผู้ทรงเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะผู้ทรงถึงความเป็นใหญ่ปราศจากความกั้นครามใดๆแล้ว ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นโคตมะโค ผู้ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะดังนี้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งปวงผู้ทรงแสวงหาคุณอันใหญ่ซึ่งทรงบังเกิดขึ้นแล้วคือพระตัณหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงกล้าหาญพระเมธังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมียศใหญ่พระสรณังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเกื้อกูลแก่โลกพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นประโมขแห่งหมู่ชนพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบุรุษประเสริฐพระสุมาณะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นปราชญ์มีพระหฤทัยงดงามพระเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเพิ่มพูนความยินดีพระโสภิตาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระคุณพระอโนมาทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงอุดมในหมู่ชนพระปทุมสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงทำโลกให้สว่างพระนารทสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นสารถีผู้ประเสริฐพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรง
เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์พระสุเมธาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงหาบุคคลเปรียบมิได้พระสุชาตาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวงพระปิยทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นนรชนประเสริฐพระอัฏฐทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระกรุณาพระธรรมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงบรรเทาความมืดคืออวิชชาพระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงหาบุคคลเสมอไม่ได้ในโลกพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลายพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประทานธรรมอันประเสริฐพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงหาที่เปรียบมิได้พระสิขีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายพระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประทานความสุขพระกากุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงนำสัตว์ออกจากกันดารคือกิเลสพระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงกำจัดเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลสพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระสิริพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประเสริฐแห่งหมู่สักกยราชทั้งหลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดีเหล่าอื่นก็ดี ซึ่งนับจำนวนได้หลายร้อยโกฏพระพุทธเจ้าเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้ทรงเสมอกันกับพระพุทธเจ้าผู้ทรงหาใครเสมอมิได้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงมีมหิทธิฤทธิ์ทุกๆพระองค์ทรงประกอบด้วยทัศพลญาณ ทรงประกอบด้วยเวสารชญาณทุกๆพระองค์นั้นทรงปฏิญญาพระองค์ในฐานะผู้มีคุณธรรมอันสูงสุดทรงเป็นผู้องอาจบรรลือกระแสธรรมดุจสีหนาทท่ามกลางพุทธบริษัทอย่างพรหมจักรให้เป็นไป ไม่มีใครคัดค้านได้ในโลกทรงเป็นผู้นำหมู่ชนเพราะประกอบด้วยพุทธธรรมสิบแปดประการทรงประกอบด้วยมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองและอนุพยัญชนะแปดสิบประการ ทรงมีพระรัศมีอันงดงามแผ่ออกจากพระวรกายโดยรอบข้างละวา ทุกทุกพระองค์ทรงเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐทุกทุกพระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญู เป็นพระขีณาสพเป็นผู้ชำนาญซึ่งพยามารทรงมีพระรัศมีและพระเดชมากทรงมีพระปัญญาและพระกำลังมากทรงมีพระมหากรุณาและทรงเป็นจอมปราชญ์ทรงนำความสุขมาให้แก่สัตว์ทั้งปวง ทรงเป็นดุจก่อเป็นดุจที่พึ่งและเป็นดุจที่พำนักอาศัยทรงเป็นดุจที่ต้านทานซึ่งภัยทั้งปวง เป็นดุจที่หลีกเร้นของสัตว์ทั้งหลายทรงเป็นที่ส่งใจถึงทรงเป็นผู้คองทรงเป็นที่อุ่นใจอย่างยิ่ง ทรงเป็นสรณะและทรงเป็นผู้แสวงสิ่งเอื้อเกื้อกูลทุกทุกพระองค์ทรงเป็นที่มุ่งหวังแม้ในเบื้องหน้าแก่ประชาชาวโลกพร้อมทั้งเทวดา ข้าพระพุทธองค์ขออภิวาทพระบาททุกคนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเสียงกล่าว และขออภิวาทซึ่งพระตถาคตเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นผู้ทรงเป็นอุดมบุรุษพร้อมทั้งวาจาและทางใจด้วยทางในที่นอนในที่นั่งในที่ยืนแม้ในที่เดินด้วยในการทุกเมื่อ ขอพระพุทธเจ้าผู้ทรงสร้างสันติจงรักษาข้าพระเจ้าและท่านทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเถิดท่านเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงรักษาแล้วจงเป็นผู้ที่พ้นจากภัยทั้งปวงพ้นจากโรคทั้งปวง หายจากความเดือดร้อนทั้งปวงล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวงและดับทุกข์ทั้งปวงได้เถิดด้วยสัจจะด้วยศีลและด้วยกำลังแห่งขันติและเมตตาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงตามรักษาซึ่งข้าพระเจ้าและท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียนเหล่าผู้ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศบูรพาแม้พูดเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งข้าพระเจ้าและท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน เทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศทักษิณแม้เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งข้าพระเจ้าและท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียนพญานาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศปัจฉิมแม้พญานาคเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งข้าพระเจ้าและท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศอุดรแม้ยักษ์เหล่านั้น
จง
ตามรักษาซึ่งข้าพระเจ้าและท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ท้าวทัตรสอยู่ประจำทิศบุรพา ท้าววิรุฬหกอยู่ประจำทิศทักษิณท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจฉิมท้าวกุเวระอยู่ประจำทิศอุดรท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นเป็นผู้มียศคุ้มครองรักษาโลกอยู่แม้ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นจงตามรักษาซึ่งข้าพระเจ้าและท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน เทวดาผู้ประเสริฐทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในอากาศก็ดีสถิตอยู่บนภาคพื้นธรณีก็ดี แม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งข้าพเจ้าและท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ด้วยกันทุกทุกท่านเทอญ